สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 8:45 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังไอคอนสยามทรงเปิดงานประชุมวิชาการเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนรีนาถซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 47 ในหัวข้อ Advancing Health with Precision: The Future of Medical Technology ยกระดับการดูแลสุขภาพแม่นยำด้วยเทคโนโลยีการแพทย์แห่งอนาคตเพื่อเผยแพร่ความรู้ความก้าวหน้าทางวิชาการด้านเทคนิคการแพทย์ในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิการนำเสนอผลงานวิชาการและการบรรยายหัวข้อสำคัญจากผู้ทรงคุณวุฒิที่ครอบคลุมทุกสาขางานหลักทางด้านเทคนิคการแพทย์ได้แก่เคมีคลินิกโลหิตวิทยาจุลชีววิทยาคลินิกภูมิคุ้มกันวิทยาจุลทรรศนศาสตร์คลินิกพิษวิทยานิติวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์การบริการโลหิตชีววิทยาระดับโมเลกุลมนุษย์พันธุศาสตร์และการแพทย์แม่นยำ นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการแสดงเครื่องมือทางห้องปฏิบัติการทันสมัยเพื่อให้ผู้ร่วมงานได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และสร้างเครือข่ายความร่วมมือพัฒนาคุณภาพห้องปฏิบัติการให้ได้มาตรฐานระดับสากล เวลา 14:25 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2568 ของคณะกรรมการมูลนิธิสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ ในการนี้รองประธานกรรมการมูลนิธิสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มที่ระลึกครบ 15 ปีของการก่อตั้งมูลนิธิ พร้อมกันนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกดังกล่าวแก่ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นและคณะกรรมการมูลนิธิ สำหรับการประชุมครั้งนี้มีระเบียบวาระอาทิ การดำเนินงานของสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ ความคืบหน้าการให้บริการผู้ป่วย รวมถึงความคืบหน้าของอนุกรรมการฝ่ายป้องกันโรคไตเรื้อรัง ฝ่ายวิชาการ และฝึกอบรม ตลอดจนฝ่ายวิจัย มูลนิธิสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์จัดตั้งขึ้นเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ที่เปิดให้บริการตั้งแต่ปี 2555 ในการดูแลรักษาฟื้นฟูผู้ป่วยโรคไตและทางเดินปัสสาวะ รวมถึงโรคที่เกี่ยวข้อง ศึกษาวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับโรคไต ตลอดจนจัดอบรมบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อดูแลคุณภาพชีวิตและสุขภาพที่ดีของประชาชน โดยไม่มุ่งหวังผลกำไร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินเฝ้าถวายเลี้ยงพระกยาหารค่ำเนื่องในโอกาสเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางวิชาการณสมาพันธรัฐสวิสและสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 18:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จจากโรงแรมที่ประทับ ไปยังภัตตาคารบาสเซอรีคูวิลีเย่ นครมิวนิก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน ขอพระราชทานพระอนุญาต ถวายเลี้ยงพระกยาหารค่ำ เนื่องในโอกาสเสด็จมาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางวิชาการ ด้านการวิจัยเคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ระหว่างวันที่ 18-31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายจิตติพัฒน์ทองประเสริฐ เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน ถวายพระพรชัยมงคล และยกย่องพระเกียรติคุณ ถึงพระวิริยะอุตสาหะ ในการแสวงหาความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อสร้างความมั่นคงทางยา ส่งเสริมระบบสาธารณสุขของประเทศให้เกิดความก้าวหน้า ซึ่งตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษ ทรงนำการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ มาช่วยพัฒนาประเทศให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยเฉพาะในการสร้างขีดความสามารถในการพัฒนายาของประเทศไทย ทรงวางหลักการและวัตถุประสงค์หลักในการวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เพื่อดำเนินการพัฒนายาเพื่อความมั่นคงทางยา ทั้งยาสมุนไพร ยาเคมี และยาชีววัตถุที่จำเป็นในการรักษาโรคที่เป็นปัญหาสาธารณสุขของประเทศอย่างยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครมิวนิก สาธารณรัฐเยอรมนี
ผู้ราชการจังหวัดเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ วันนี้ที่บ้านเลขที่ 236 หมู่ที่ 2 ตำบลกาลิซา อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบตำรวจอับดุลเลาะห์มะกาเซงเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรจะแนะอำเภอจะแนะที่บาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เหตุเกิดบริเวณเสาธงหน้าสถานีตำรวจภูธรจะแนะเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของจ่าสิบตำรวจอับดุลเลาะห์อย่างหาที่สุดมิได้ พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่สิบตำรวจเอกเจษฎาพรหมรัตน์เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรจะแนะที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่สิบตำรวจเอกเจษฎารวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่สถานสงเคราะห์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกวีรศักดิ์ออกกังวานเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กและเจ้าหน้าที่รวม 711 คนที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีชายอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่ 3 มิถุนายน 2568 ซึ่งให้การอุปการะเด็กชายที่พิการทางสมองและปัญญาอายุระหว่าง 7-18 ปี โดยครอบครัวประสบปัญหาไม่สามารถให้การเลี้ยงดูหรือขาดผู้อุปการะดูแล พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพิธานเฮียมโท เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กและเจ้าหน้าที่รวม 534 คน ณ สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีหญิง อำเภอปากเกร็ด ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการดูแลให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่เด็กเยาวชนผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสรวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในสถานสงเคราะห์ต่างๆเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันคล้ายวันพระราชสมภพวันคล้ายวันประสูติและวันสำคัญต่างๆมาโดยตลอด การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีไปติดตามผลการดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดแพร่ วันนี้ที่โครงการอ่างเก็บน้ำแม่สองอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอ2จังหวัดแพร่นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือไปติดตามผลการดำเนินงานซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้กรมชลประทานแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำด้านการเกษตรแก่ราษฎรตำบลบ้านกลางตำบลเตาปูนตำบลบ้านหนุนโดยสำนักงานกปร.และกรมชลประทานสนองพระราชดำริก่อสร้างอ่างเก็บน้ำในปี 2530 แล้วเสร็จในปี 2539 สามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกรรมได้กว่า 20,000 ไร่และยังเป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎรในอำเภอ2และอำเภอร้องกวางรวมกว่า 7,000 ครัวเรือนด้วย ในช่วงบ่ายไปติดตามผลการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำแม่แคมอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลสวนเขื่อนอำเภอเมืองซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดทำขึ้นในปี 2523 เพื่อช่วยเหลือด้านการเกษตรแก่ราษฎรในเขตอำเภอเมืองโดยเฉพาะทางพื้นที่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำยมในเขตตำบลบ้านถิ่นที่ขาดแคลนน้ำมากซึ่งหน่วยงานรับสนองพระราชดำริก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลักษณะเขื่อนดินแบบแบ่งโซนในปี 2561 และแล้วเสร็จในปี 2568 มีราษฎรได้รับประโยชน์กว่า 1,800 ครัวเรือนในตำบลสวนเขื่อน ตำบลกาญจนา และตำบลป่าแดง อำเภอเมืองแพร่ มีพื้นที่รับประโยชน์ในช่วงฤดูฝน 7,500 ไร่ และช่วงหน้าแล้ง 1,000 ไร่ องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2568 ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีเป็นวันที่ 2 วันนี้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2568 ต่อเนื่องจากวันนี้โดยได้บรรยายพิเศษให้แก่อาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยจำนวน 500 คนเพื่อสรุปการดำเนินงานขับเคลื่อนการยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏพร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและให้กรอบแนวทางการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ 20 ปี พ.ศ. 2560 ถึง 2579 นอกจากนี้เปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาเข้าพบเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาและงานสวัสดิการสำหรับนักศึกษา ในการนี้คณบดีคณะครุศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะวิทยาการจัดการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและคณะมวยไทยศึกษาและการแพทย์แผนไทยได้บรรยายสรุปแนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาซึ่งจะพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังจังหวัดราชบุรีเพื่อตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเดียวของไทยที่จัดตั้งขึ้นภายใต้แนวความคิดวิทยาลัยหมู่บ้านของประเทศตุรกี องคมนตรีไปติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นวันแรก วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พร้อมด้วยพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานอนุกรรมการไปติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชประกอบด้วย โครงการพัฒนาแหล่งน้ำตำบลช้างกลางอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2566 ตามที่ราษฎรขอพระราชทานความช่วยเหลือ ปัจจุบันอยู่ระหว่างรอจัดสรรงบประมาณ ส่วนโครงการขุดคลองระบายน้ำชะอวดแพรกเมืองพร้อมประตูระบายน้ำและคันกั้นทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริมีแผนร่วมกันจัดตั้งกลุ่มบริหารจัดการน้ำและก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าสำหรับโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าพรุควนเคร็งอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพิ่มการเฝ้าระวังป้องกันปัญหาไฟไหม้ป่าที่เกิดขึ้นทุกปี ในช่วงบ่ายองคมนตรีลงพื้นที่ติดตามโครงการอ่างเก็บน้ำคลองสังอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอทุ่งใหญ่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเริ่มก่อสร้างในปี 2561 แล้วเสร็จในปี 2567 สามารถส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตรกว่า 11,000 ไร่ และเป็นแหล่งน้ำสำหรับราษฎรในพื้นที่กว่า 1,800 ครัวเรือน โดยกรมชลประทานมีแผนจะก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำเพื่อส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตรบริเวณท้ายโครงการเพิ่มอีก 1,800 ไร่ ซึ่งจะช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยโดยเฉพาะในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลท่ายางที่เกิดน้ำท่วมเป็นประจำทุกปี องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและจังหวัดยะลา วันนี้ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 40 อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมการเรียนการสอนซึ่งเปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 แบบอยู่ประจำมีนักเรียน 440 คนมีกิจกรรมในกลุ่มสาระการเรียนรู้อาทิกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาส่งเสริมศักยภาพนักเรียนด้านกีฬากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ด้วยจินตคณิตโดยในปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันการสอบวัดระดับนักเรียนหลักสูตร 072 จินตคณิตระดับภาคใต้ สำหรับการจัดการเรียนการสอนมี 4 รูปแบบประกอบด้วยจัดการศึกษาวิชาสามัญจัดการศึกษาวิชาศาสนาจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำและจัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ในช่วงบ่ายองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 41 อำเภอรามันจังหวัดยะลาเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนแบบอยู่ประจำมีนักเรียน 555 คนจัดการเรียนการสอนมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนทุกช่วงวัยโดยระดับประถมศึกษาเน้นส่งเสริมการอ่านเขียนสื่อสารและคิดคำนวณระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเน้นการรู้จักตนเองและผู้อื่นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเน้นทักษะการเรียนรู้และรอบรู้ทันต่อสถานการณ์ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานปีการศึกษา 2567 สูงกว่าปีการศึกษา 2566 ทุกรายวิชา นอกจากนี้มีการจัดการเรียนการสอนวิชาชีพในกลุ่มอาชีพคหกรรมเกษตรกรรมอุตสาหกรรมและความคิดสร้างสรรค์ทั้งยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพโดยจัดตลาดนัดจำหน่ายสินค้าฝีมือนักเรียนในวันอาทิตย์ด้วย จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ